โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามแนวพระราชดำริ จังหวัดชุมพร เมื่อพูดถึงจังหวัดชุมพร เรามักจะคิดถึงแต่ทะเล แต่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอีกหนึ่งที่ นั่นก็คือ โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามแนวพระราชดำริ หลายคนคงรู้จักและคุ้นเคยเป็นอย่างดีในชื่อ โครงการแก้มลิง ที่นี่เป็นหนึ่งในแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 เป็นโครงการบริหารจัดการน้ำที่พระองค์พระราชทานไว้เพื่อแก้ปัญหาอุทกภัยในปี 2540 โดยโครงการอยู่ในพื้นที่หนองใหญ่ เขตตำบลบางลึก อำเภอเมืองชุมพร โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามแนวพระราชดำริ จังหวัดชุมพร ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาอย่างปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีการสร้างฐานเรียนรู้หลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นฐานการทำจุลินทรีย์ก้อนเพื่อใช้บำบัดน้ำเสีย ฐานเรียนรู้ไบโอดีเซล ฐานเรียนรู้เตาเผาอีวาเตะ ศึกษาการทำถ่านและน้ำส้มควันไม้ ฐานเรียนรู้บ้านคนมีน้ำยา ศึกษาการทำผลิตภัณฑ์จากพืชสมุนไพรในพื้นที่ นอกจากจะได้ความรู้แล้ว ยังมีสินค้าให้ซื้อติดไม้ติดมืออีกด้วย ในโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามแนวพระราชดำริ เราจะพบสะพานไม้เคี่ยมที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ตัวสะพานทอดยาวไปกลางน้ำ เชื่อมต่อกับเกาะขนาดเล็กตรงกลางสระน้ำ บนเกาะยังเต็มไปด้วยความสมบูรณ์ร่มรื่นของต้นไม้และนกนานาพันธุ์ ตัวสะพานมีลักษณะส่วนเว้าโค้งที่ดูแปลกตาทอดยาวสุดสายตา มีมุมถ่ายรูปสวยๆมากมาย บรรยากาศชิลๆ มีปลานานาชนิดที่นักท่องเที่ยวสามารถให้อาหารได้ หากได้มาสะพานไม้เคี่ยมแห่งนี้ในช่วงตอนเย็น จะได้ชมวิวพระอาทิตย์ตกดิน ภาพแสงสีทองสะท้อนผิวน้ำ เป็นช่วงเวลามหัศจรรย์ที่สะพานไม้เคี่ยมจะสวยงามมากที่สุด และอีกกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เมื่อมาที่นี่ คือล่องแพสัมผัสธรรมชาติบริเวณโครงการ ผู้ที่ล่องแพจะได้เห็นระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์ ชมนกชมไม้ และชมความงามของหนองน้ำที่ครอบคลุมพื้นที่กว่า 1,000 ไร่ มีจุดชมกวางและให้อาหารกวาง ซึ่งจะพบฝูงกวางออกมาต้อนรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้ถ่ายรูปเล่นกับฝูงกวางเหล่านี้ ที่นี่ยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีก หากมีเวลาเหลือสามารถไปเที่ยวต่อได้ที่หาดทุ่งวัวแล่น สัมผัสบรรยากาศริมทะเล ผ่อนคลายไปกับเสียงคลื่นกระทบฝั่ง และสายลมเย็นๆริมหาด การมาเที่ยวที่นี่เป็นการเปิดประสบการณ์ในการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และได้ความรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และทำให้ได้รู้ว่ายังมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ อยู่ในเมืองไทยอีกมากมาย ที่รอให้ทุกคนมาสัมผัส และบันทึกเป็นความทรงจำดีๆ ที่นี่ โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามแนวพระราชดำริ จังหวัดชุมพร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์การเรียนรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายในโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามแนวพระราชดำริ อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร นายบุญเชิญ ดำคำ 0897312395